เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีนะครับทุกคนสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างวันนี้มาร่วมงานหนังสือ
ก็ตื่นเต้นดีครับ คนเยอะดีครับ <chuckles> แล้วก็แต่ก็ดีใจครับดีใจที่แบบว่าพี่ๆชวนมาเป็น Bookfluencer ครับเราก็มีหนังสือที่แบบอยากแนะนำทุกคนเนาะอืมครับ
ใช่ครับก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆครับที่พวกเราได้มาเป็นตัวแทนของบ้าน GMMTV นะครับก็ อยากมาอีกครับผมเพราะว่าจริงผมก็เป็นแฟนคลับงานนี้อยู่แล้วจริงผมก็เคยมางานนี้3-4 รอบแล้วตอนเด็กๆใช่ครับ
อืม อืม ตอนเด็ก
ส่วนตัวเราสองคนมีหนังสืออะไรที่อยากแนะนำหรือว่าชอบไหมคะ
เอาจริงก็ เอาจริงผมก็อยากให้ทุกคนไปอ่าน นิยายที่ผมชอบนะเช่น The Lord of the Ring นะครับที่ใครที่แบบชอบดูภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยก็ลองไปอ่านนิยายดูเพราะว่ามันแบบมันลึกกว่าภาพยนตร์ที่สร้างเยอะมากครับผมใช่
ๆของบุ๊กน่าจะเป็น The Secret นะครับ ใช่ครับก็เป็นหนังสือที่เหมือนเอาจริงๆก็เหมือนเปลี่ยนชีวิตบุ๊กไปเลยอะแบบว่าตั้งแต่บุ๊กอ่านตั้งแต่สมัย3ปีที่แล้วอะครับแล้วก็แบบเอาแนวคิดนี้มาใช้กับชีวิตตลอดเลยอะครับใช่แล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็ เลิกเป็นคนดีแล้วจะมีความสุขอะครับใช่เป็นหนังสือที่แปลมาจากญี่ปุ่นน่ะ
อืม
บุ๊กก็เคยแนะนำฟอร์ดด้วย
เป็นคนน่ารักแทน
อืม
อืมโอเค
Book Influ เราอยากเป็นตัวอย่างด้านไหนให้กับน้องๆที่ติดตามเราบ้างคะ
หมายถึงยังไงนะครับ
เออเราอะในฐานะที่เป็น Book Influ อะ
อือฮึ
เราอะอยากเป็นตัวอย่างด้านไหนให้กับน้องๆบ้าง
อืม
อยากเป็นตัวอย่างด้านไหน
รักการอ่านไหมอ่านหนังสือบ่อยอะไรเงี้ย
<chuckles> เอาจริงๆไม่ค่อยมั่นใจเลยอะว่าแบบว่าจะเป็นได้หรือเปล่าแต่ว่าถ้าสมมุติมีหนังสือไหนที่แบบเออเราอ่านแล้วเราชอบอะเราจะ
อืม
ก็อยากให้ทุกคนลองอ่านนะครับเพราะว่า
ใช่ครับ
หนังสือบางทีมันเป็นข้อความสั้นๆอะเนาะแต่ว่ามันเปลี่ยนชีวิตของใครหลายๆคนได้อะครับก็
อืม อืมคือบุ๊คเขาชอบอ่านหนังสือเกี่ยวกับแนวแบบปรัชญาการใช้ชีวิตแบบใช้ชีวิตให้มีความสุขอะไรเงี้ยเหมือนแบบบุ๊คอ่านเล่มนี้มาบุ๊คเออฟอสลองเอาเล่มนี้ไปอ่านสิเฮ้ยกูแนะนำมันดีนะเว้ยเพื่อนบางทีแบบ
อืม
จะได้ไม่ต้องเครียดมากก็เอออยากลองแบบลองเอาเล่มนี้ไปอ่านดูอะไรเงี้ยแบบเขาจะชอบเหมือนอ่านหนังสือแล้วก็เออ
How to อะไรอย่างเงี้ยครับ
อะไรอย่างเงี้ยมาให้ผมอะไรอย่างเงี้ยใช่
ปกติชวนกันไปอ่านหนังสืออะไรอย่างงี้บ้างไหม
ส่วนใหญ่มีแต่ต่อบทอะครับ
<laughs>
<laughs> เรียกได้ว่าไปอ่านเหมือนกันอะไรอย่างงี้
อ๋ออะใช่ครับไปอ่านไปต่อบทด้วยกันอะไรอย่างงี้ใช่ทำความเข้าใจด้วยกัน
อา ครับอา
เราแบบสื่อสมัยเนี้ยมันค่อนข้างเยอะแต่ทำให้หลายคนอะหลงลืมการอ่านไปบ้างเราอยากบอกอะไรกับน้องๆบ้าง
ก็อยากบอกกับทุกคนนะครับว่าแม้ว่าทุกวันเนี้ยโลกเราเนี่ยเทคโนโลยีมันจะเยอะมากสำหรับผมแต่สำหรับส่วนตัวพี่นะผมก็ยังรู้สึกว่าการอ่านหนังสือเป็นเล่มเนี่ย มันดีกว่ามัน
Impact กว่ามันได้จับเนาะ
มันได้จับอะไรเงี้ยแบบอย่างทุกวันนี้เราเหมือนเราอ่านในเขาเรียกอะไรนะ
E-book
เอออะไรพวกเนี้ยมันเหมือนมันไม่ได้
iPad
feeling เท่าแล้วแบบผมก็แบบไม่รู้นะนี่ผมคิดส่วนตัวผมกลัวแบบอ่านมากๆอะสายตาเราจะเสียหรือเปล่าเพราะว่ามันก็เป็นจออะครับแต่ว่าไอ้พวกเนี้ยมันถนอมสายตาอยู่แล้วว่ามันอ่านได้เรื่อยๆไม่เป็นไรใช่ครับก็อยากจะชวนน้องๆทุกคนนะครับ มาอ่านเป็นเล่มก็ดีนะครับอะไรอย่างงี้เป็นห่วงเป็นห่วงเรื่องสายตา
อืม อย่างบุ๊กก็โตมาในยุคที่แบบว่าสมัยนั้นยังไม่มีแบบว่า อิเล็กทรอนิกส์อะไรขนาดนี้ครับก็โตมากับหนังสือครับรู้สึกว่าการที่เราได้เก็บรวบรวมหนังสือที่เราชอบอะไรเงี้ยมันก็
อืม
บุ๊กรู้สึกว่ามันเป็น feel good มากกว่ามันสามารถจับได้มันสามารถให้คนอื่นยืมได้
อืม อืม
มันสามารถเหมือนส่งต่อแบบว่าเออมันให้
อืม
feel ที่แบบเออส่งต่อนะเอออะไรอย่างเงี้ยให้ยืมแบบ มันก็น่าจะดีกว่าแบบว่าการที่เออเราอ่านใน iPad แล้วแบบเออส่งเป็นไฟล์ให้อย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ impact เราขนาดนั้น
แล้วอย่างนี้เรามีแบบเทคนิคในการแบบบอกน้องๆไหมคะว่าแบบมีเทคนิคในการอ่านในการจำอะไรอย่างนี้ไหม
อืมถ้าสำหรับผมเลยเนี่ยผมก็ ไม่มีนะครับแต่ว่าเวลาผมอ่านเนี่ยผมจะอ่านเอาเข้าใจถ้าผมยังไม่เข้าใจผมจะไม่ไปบทต่อไปคือต้องเข้าใจให้มันได้ก่อนแล้วถึงจะเราจะอ่านหน้าต่อไปได้อะไรเงี้ยครับใช่ บุ๊กล่ะครับ
ของบุ๊กก็ ถ้าเรื่องความจำอะบุ๊กจะ ชอบอ่านไปแล้วก็เขียน short note ไปอะไรเงี้ยถ้าสมมติ แบบว่าสมมติอ่านหนังสือเรียนใช่ไหมฮะเออแล้วก็อาจจะอ่านไปแล้วก็เขียนแบบ บุ๊กเป็นคนชอบเขียนอะเออพอได้วาดพอได้เขียนอะไรเงี้ยเหมือนแบบมันจะเข้าสมองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม
ประจำอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่
แล้วเราจะมาเดินงานหนังสือบ้างไหมคะ
ก็ถ้ามาก็คงแอบๆมาครับอะไรเงี้ยใช่
แอบแอบมาครับ อืมใช่แอบแอบมาครับเพราะปีที่2
เพราะ
ปีที่แล้วบุ๊กก็ไปที่เมืองทอง
อืม เดี๋ยว
แอบชวนกันมาสองคนเลยหรือเปล่า
อะไรนะครับ
ฮะ
ที่แอบมานี่คือแอบมาชวนกันมาสองคนเลยเปล่า
มาไหม
มาดิครับมา <laughs>
<chuckles> ใช่ครับ
ถ้าสมมุติว่าผ่านมาจะได้เจอสองคนที่บูธไหนเยอะที่โอกาสที่จะได้เจอเราสองคนอ่ะมีกี่รูปแบบ
โอ้โฮไม่ยากเลยนะครับคำถามนี้น่าจะรู้กันอยู่แล้ว <chuckles> เรียกทุกบูธที่บูธ GMMTV เนี่ยครับผม
อืม
เพราะพวกเราก็ มาออกกันตลอดอยู่แล้วก็จะแบบมาเป็นคู่สับๆๆๆมาอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็เจอกันได้ที่บูธนั้นแน่นอน
อืม ครับ
เดี๋ยวให้ฝากเรื่องงานหนังสือนิดนึงค่ะ
อะไรนะครับ
ให้ฝากให้เชิญชวนให้ทุกคนมางานหนังสือหน่อย
อ่า
ครับผมอืม
ก็ฝากทุกคนมา งานหนังสือแห่งชาติครั้งที่51ด้วยนะครับผมก็ ปีนี้นะครับเป็นปีแรกที่3วันแรกเนี่ยจัดถึงเที่ยงคืนเลยนะครับก็ที่ศูนย์เศรษฐกิจแห่งชาตินะครับศูนย์
หือ
ศูนย์การประชุมโอเคครับก็ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับชั้น LG ครับ
ครับผมก็อยากจะชวนพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับมาหาหนังสืออ่านกันเยอะๆนะครับเพราะว่านอกจากเนี่ยจะได้หนังสือที่มันหลากหลายแล้วก็บางทีเนี่ยหนังสือที่
ได้เพื่อน
ได้เพื่อนด้วยที่แบบรักการอ่านเหมือนกันชอบแนวเดียวกันเนี่ยก็ได้แชร์ได้เจอกันนะครับใช่ครับก็มากันเยอะๆนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากเจอพวกเรานะครับมาที่งานนี้ครับก็พวกเราอยู่นะครับวันที่31มีนาคมนะครับที่บูธ GMMTV นะครับผม